นี่มากับอาจารย์ต้อยครับผมหมายแรก เป็นป่าปลาครับผมห้วยไค้นะครับผมมาห้วยไค้ครับวันนี้ เดี๋ยวเราตามชมครับผมขออนุญาตแฟนนกนะครับผม หุบชะนีครับ หมายแรกนกไม่มีนกขันเลย เดี๋ยวเราตามชมครับผมเมื่อกี้ไปป่านู้นนกไม่มีนกขันเลยครับผม เงียบมากเดี๋ยวเราตามชมครับผม 3แล้วนะครับผมไม่มีนกขันเลยเงียบมาก โหเหลือเชื่อ โห บรรยากาศ นี่8:30แล้วขี่หานกขันสักตัวยังไม่เจอเลยเนี่ยเจอแต่นกบินบินบินเยอะมากเลยแต่ไม่มีนกขันเลยครับ ทีนี้ผมไม่เคยมาเลยมาหา ต่อนกที่ใหม่ๆเผื่อได้ง่ายๆมั่งข้างล่างเหนียวมาก เป็นป่ารอบเลยนะครับผมแต่ไม่มีนกขันเลยเงียบมาก ขี่หาหมายไปเรื่อยครับผม มาไหนหน้าต่อก็จอดฟังครับมีนกเสียงดีๆก็ต่อครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับยังไม่เจอนกขันสักตัวเลย ตอนนี้ก็8:30ครับมาตั้งแต่6 โมงเช้า นกบินเยอะมากแต่ไม่มีนกขันโอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผมยังไม่ยินเสียงนกป่าขันเลยครับผมเงียบมาก สุดยอด มี9 โมงแล้วผมมาตั้งแต่6 โมง สักหมายไม่เจอแต่ตัวครับแต่ไม่เจอเสียงขันเลยนกไม่มีขันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผมว่ายังไงต่อ นกเงียบมากครับผมวันนี้ ไม่เจอตัวเลยวันนี้ เงียบจัดครับ นกเงียบมาก เดี๋ยวเราตามชมครับผม อาจจะไปดูหมาย ข้างหน้าอีกทีครับผมเงียบมากไม่เจอตัวนกเลยวันนี้ เดี๋ยวเรารับชมครับ มาทางเขาเจ้าครับ มีนกเริ่มมีนกขันแล้วครับทางนี้ อันนี้เป็นป่าร้อยนะครับถ้าบอกลูกผสมนี่เลิกเล่นแล้วตรงเนี้ย ถ้าลองว่าต่อได้ตัวไปเลี้ยงเนี่ย โอ้โหเข้ามาสลึกเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ เดี๋ยวขอย้ายแฟนนกครับผม พอแฝนนกปั๊บนกป่าเงียบเลยครับผม เหลือเชื่อครับผม โอ้ย นกพี่หรือนกป่านะ นกป่าอะไรเว้ย หรือนกพี่กัน อ๋อเขียนไอ้ต้นนี้เหรอ เนี่ย เสียงขันไหนพี่ ฟังเนี่ย
ไม่ใช่นกป่า
นกป่าเหรอ โอ้โห
ป่าที่นู่นแต่เขานู่น
เนี่ย ป่าเบลอเบล่านกเงียบเลยครับผม ขันไม่มีอะไรเลยนะโล่งๆมีตัวเดียวเองขันอยู่นู่นนะ ในหุบ ตอนแรกมาจอดนกป่าขันอยู่นี้ครับผมพอมาแฝนหายหมดเลย โอเคครับผมรอตามชมครับขี่รถชมหมายครับ <laughs> นกไม่มีขันสักตัวเลยนกป่า เฮ้ย นี่น่าจะกินแห้วครับ นกป่าไม่มีขันสักตัวเลยแวะนี่จะ10ป่าแล้วนะ ขี่ทั่วเลยไม่มีนกขันเลยเนี่ย นกต่อยังไม่ทันได้เหนื่อยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับน่าจะกินแห้วครับวันนี้ นกเงียบไม่มีนกขันเลย โอเคครับผม ท้ายนะครับป่าล่างครับผม ยังไม่ได้ยินนกขันสักตัวเลยขนาดนกต่อขันโยนขันเรียกครูยังไม่มีนกขันขึ้นมาขันโยนสักตัวเลยครับ น่าจะกินแห้วครับวันนี้ได้แค่ชมหมายครับสงสัย ยังไม่ได้ขันสักไม้เลยนกต่อนี้ ขี่รถหาหมายไม่มีนกขันเลยเงียบมาก อากาศมันร้อนนกมันไม่คึก ไปพี่โอเคครับผมสำหรับวันนี้น่าจะกินแห้วครับพามาชมใหม่อย่างเดียวครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์ต้อยฝาก ขอตัวลาครับผมสวัสดีครับ